สวัสดีค่ะเพื่อนจ๋ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนางฟ้าพาแซ่บนะคะเพื่อนจ๋าเมนูวันนี้เด้อเพื่อนจ๋า วันนี้แต่งหน้าแต่งตาไม่ทันเพื่อนจ๋าสายแล้วหิวด้วย วันนี้ก๋วยจั๊บ กินก๋วยจั๊บไก่เพื่อนจ๋า อันนี้ไก่หนึ่งตัว โอ้ย หิวเพื่อนจ๋าหิวแห้งบ่ทันเหมือนนี้ฝนตกพร้อม โอเค ก่อนที่จะรับประทานจ้าเพื่อนๆจ๋าฝากเพื่อนนะคะ กดไลค์ กดแชร์กดติดตามให้ช่องนางฟ้าพาแซ่บด้วยเพื่อนจ๋าจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปเด้อเพื่อนๆเด้อขอบพระคุณมากๆจ้า โอเคมาลงมือเลยจ้าเพื่อนๆ หิวเพื่อน หิวแห้งเพื่อนจ๋าเลย แต่งหน้าไม่ทัน แต่งหน้าไม่ทัน มีก๋วยจั๊บอยู่ในตู้เย็นอยู่ใน ก็เลยทำก๋วยจั๊บ เพื่อนนี่ไก่อะเนี่ย ว้าเฮียแล้วเฮียแล้ว น้ำไปเฮีย อันนี้คือไก่ ไก่มาจ้าไก่ โอ้ยไก่ข่อยเฮีย ไก่ข่อยเฮีย ฝนตก อะไรก็ไม่มีเพื่อนวันนี้ เครื่องเคียงข่อยบ่มีเลย อุ้ย ไม่ต้องก๋วยจั๊บแล้ว เสร็จปุ๊บ หนายังบ่ได้แต่ง เส้นมันอืดก็เลย แบบนี้เนาะ น้องไก่ ก๋วยจั๊บก๋วยจั๊บไก่ โอ้ยไก่บ่ตาย มาเพื่อนจ๋า FC ใหม่ FC เก่ากินด้วยกันเด้อ อันนี้อกไก่นะเนี่ยเพื่อนๆ <laughs> เราเห็นมันบ่ ผมจะให้ดู โอ้ยเดือดยังดัง เด้อเดียงดัง อันนี้คือไก่จ้ะเพื่อนจ๋าดู นี่คือไก่ เอาปีกมันออกแล้วเพราะว่ามันเปื่อยมาก ละลายมาก ปั๊บ โอ้ย เดี๋ยว ต้มนานเกิน ไก่เปื่อย เปื่อยมาก เปื่อยมากของมาก ตูดไก่ หนังไก่ บ่กิน โอ้โห เปื่อยมาก ไป เปื่อยฝุดๆ มา โอ้โห เต็มคาราเบล อันนี้เนื้อไก่ล้วนๆเลย อุ้ย อุ้ย ทั้งหมด ไก่เปื่อยมากเพื่อนๆ ที่สุด โซดา โซดาไหน ให้โซดาหน่อย เอามานี่ เอา เพื่อนจ๋า โอ้ย โอ้โห เพื่อนจ๋า ไก่เป็นตัวเด้อ กินหมดสองน่องเพื่อนจ๋า โอเค โอเคค่ะเพื่อนจ๋า อิ่มแล้วเด้อ มันเป็นมื้อเช้า เช้า 11 โมง <laughs> ต้องขอตัวลาไปก่อนเพื่อนจ๋า เดี๋ยวต่อก๊อกสองเพื่อนจ๋า ถ้ากินไม่สุภาพกินมูมามต้องขอโทษขออภัยเพื่อนๆด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าเพื่อนนะคะเข้ามาชมคลิปนี้นะคะ ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องนางฟ้าพาแซ่บด้วยเพื่อนจ๋า โอเค เจอกันคลิปหน้าเด้อ สวัสดีค่ะ